สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่บรรยากาศรีสอร์ทอันแสนสงบและร่มรื่นแบบเป็นธรรมชาติ ชื่อรีสอร์ทว่าปิยพฤกษ์รีสอร์ทอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา การเดินทางจากกรุงเทพมาที่นี่สะดวกสบายอย่างยิ่งนะคะ อยากสัมผัสบรรยากาศแบบธรรมชาติ อาหารแสนอร่อย บรรยากาศกันเอง มีความสุขกายสุขใจนะคะ และได้สุขภาพที่ดีกลับไปด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นแหล่งสถานปฏิบัติธรรมนะฮะ สำหรับชมรมสวยสดใสด้วยใจรัก และก็สมาชิกที่ฝักใฝ่ในธรรม เพราะว่าเป็นนโยบายของชมรม สวยสดใสด้วยใจรัก เราต้องการให้ สมาชิกหรือบุคคลทั่วไปนะคะ ให้มาเรียนรู้เกี่ยวกับแก่นแท้หลักธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ว่าการพ้นทุกข์เป็นอย่างไรนะฮะการทำจิตใจให้มีความสงบเยือกเย็นนั้นเป็นสิ่งที่อมตะธรรมที่สุด ที่นี่ก็เป็นแหล่งโขดหินธรรมชาตินะคะ อายุนับพันปีนะคะ โดยฝีมือของท่านอาจารย์ประเวศ ซึ่งเป็นพลบุคคลแต่งสวนได้งดงามที่สุดในประเทศไทยณขณะนี้ ท่านได้ฝากฝีมือเอาไว้ที่หลวงปู่โตนะคะ วัดสรพงษ์ที่อยู่ในนครราชสีมานะคะ ท่านจะเห็นว่าสวนนั้นเป็นฝีมือของท่านอาจารย์ประเวศโดยเฉพาะเลยนะคะ รีสอร์ทปิยพฤกษ์นี้ก็เป็นฝีมือของท่านตกแต่งโขดหินสวยงดงาม แขกท่านใดถ้ามาเยี่ยมชมรีสอร์ทของเรา ก็จะได้รับ บรรยากาศแบบเป็นธรรมชาติที่งดงามอย่างยิ่งค่ะ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ประเวศชโยง เจ้าของผลงานสวนหลวงปู่โต ของคุณสรพงษ์ชาตรีที่สีคิ้ว ท่านที่ได้ไปที่นั่นจะได้สัมผัสกับผลงานของผม ซึ่ง หลายๆคนเขาบอกว่ามันเป็นสวนที่มีจิตวิญญาณดูแล้วมันมีความงามที่มันลึกซึ้ง มาก มีอะไรหลายๆอย่างแฝงเป็นแง่คิดอยู่ในนั้น ตอนนี้ผมกำลังคุยกับท่านอยู่ที่รีสอร์ทส่วนตัวของผมอยู่ที่ปากช่องครับ ครับที่นี่ ก็จะเป็นงานที่ผมแต่งให้ ผู้ที่มาพบเห็นแล้วเนี่ยได้มีความรู้สึกนึกคิดว่ามันเป็นอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างไปจากสวนของหลวงปู่โต เพราะฉะนั้นถ้าท่านมีโอกาสผ่านไปผ่านมาพอที่จะแวะมาเยี่ยมเยียนผมที่ ปิยพฤกษ์เขาใหญ่แห่งนี้ได้เนี่ยท่านจะได้เห็นผลงานอันตรการตาอีกรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างไปจากสวนหลวงปู่โตของคุณสรพงษ์และคุณก็จะได้พบกับผมซึ่งเป็นผู้ที่สร้างผลงาน ที่สวยงามเหล่านี้ขอบพระคุณครับ
ท่านใดสนใจจะเข้ามาพักผ่อน รีสอร์ทแบบธรรมชาติแบบนี้ที่ปิยพฤกษ์รีสอร์ทติดต่อได้เบอร์โทรดร.ปวริศ 0835999289 นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งเลยนะคะ ท่านจะได้รับความ สงบและมีความสุขด้วยบรรยากาศธรรมชาติอันร่มรื่นของปิยพฤกษ์รีสอร์ทนะคะอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาค่ะ